คืออร่อยจนตาเหลือกอะ ทำอาหารนะไปถวายสังฆทานนะคะ เนื่องจากว่ามันมีเหตุนะคะ ก็ไม่สบายจริงๆนะ
ปูเรนตุสังกัปปาจันโท
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง veryGOOD นะคะ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไป vlog นะว่าวันนี้เนี่ยกูทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นี่เลย เดี๋ยวกูจะหุงข้าวนะคะ หุงข้าวก่อน
ที่กู๊ดหุงข้าวนะคะก็คือเป็นการหุงนะเพื่อที่จะเตรียมนะคะทำอาหารนะไปถวายสังฆทานนะคะ เนื่องจากว่ามันมีเหตุนะคะให้เราจะต้องไปทำบุญค่ะ
อันนี้เป็นข้าวแบบข้าว mix นะทุกคน น่าจะเป็นข้าวแบบข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ โอเค ซาวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำ กูก็จะใช้แก้วที่ตักข้าวตวงน้ำเลย ใส่ข้าวไป1ถ้วยก็ใส่น้ำไป1ถ้วยเท่ากันนะคะ จริงๆในหม้อเขาก็มีบอกนะทุกคนแบบ ใส่ข้าว1ถ้วย ต้องใส่น้ำเท่านี้เนี่ยน้ำก็จะตามขีดอันนี้นะคะ ของกูก็พอดีขีดเลย แต่ว่ามันเป็นแบบกลูเตน light นะ light แต่ว่า ก็คือว่า เราไม่ชอบกินข้าวที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนุ่มมาก หรือว่าแบบเป็นเม็ดมาก ไม่ชอบข้าวที่มันนุ่มมาก ก็เลยใส่พอดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น mix rice มันจะต้องแบบเหมือนเพิ่มน้ำอีกนิดนึง แต่ว่าเราชอบกินแบบนี้นะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เราชอบแบบนี้เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูของหวานก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นปิ่นโตของเรานะ นี่ เป็นแบบนี้ นะคะ จะเป็น2ช่อง กล่องหนึ่งก็จะเป็นของหวานอีกกล่องหนึ่งแล้วก็จะเป็นของคาวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกล่องของหวานกันก่อนนะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกใบตองที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นดอกยี่สุนนะ เดี๋ยวดูว่าดอกยี่สุนนะจะใช้ตกแต่งในของหวานหรือว่าจะเป็นของคาวนะ แต่ตอนแรกกูคิดว่าน่าจะแบบตัดมาสำหรับใส่วางตรงข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดของหวานกันก่อนนะคะ
คือเหตุที่เราจะต้องเหมือนไปทำบุญถวายสังฆทานนะทุกคน ก็คือมันจะมีวันที่เราไปทำงานใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้กลับบ้านแบบ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอเรากลับมาเราก็มาเจอมีนกนะคะ เป็นนกพิราบมาตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กอะไรเงี้ย แล้วก็มาแบบตายอยู่แบบมุมบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ทองหยอด
ซึ่งการที่นกมาตายที่หน้าบ้านนะ แบบว่ามันก็มีความเชื่อใช่ปะว่าจะทำให้แบบคนในบ้านไม่สบายเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆความเชื่อเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็รีเลทกับวิทยาศาสตร์นะ เพราะว่าเหมือนนกเขาน่าจะเป็นแบบเหมือนติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบมาเสียชีวิตตรงนี้มาตายตรงนี้อ่ะ ก็เลยอาจจะแบบว่าไอเชื้อโรคนั้นน่ะมาทำให้เราอาจจะติดได้คนในบ้านอาจจะติดจากเชื้อโรคนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกล่องของหวานนะ ปิดไปเลย แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น รอไปก่อน แล้วอันนี้นะคะ ก็คือเครื่องปรุงนะคะ เป็นแบบ อินกรีเดียนนะคะ ของคาวของเราวันนี้นะคะ นี่ มีใครเดาออกไหมว่าเป็นเมนูอะไร อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเราจะทำเป็นหมูปั้นก้อนนะคะ แล้วก็ทอดนะ อันนี้จะเป็นหมูที่หมักมาแล้วนะคะ จะใส่เป็นพวกกระเทียม พริกไทย แล้วก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะทำเป็นแบบผัดผงกะหรี่หม่าล่า แบบอร่อยอร่อย ก็คือเราจะใช้หม่าล่านะคะ แทนพริกเผาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง จะเป็นใช้เห็ดนะคะ ในการทำแล้วก็ใส่ไข่เนาะ โอเค มาเริ่มทำของคาวกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวตั้งน้ำมันก่อนนะคะ ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ นิดหน่อยนะ ไม่ต้องเยอะ มีเยอะปะ รอน้ำมันร้อนนิดหน่อย รอนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราใส่หมูลงไป แบะให้กว้างหน่อยจะได้สุกง่ายๆ โอเค สุกไวมาก อ้าย no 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 โอเค
อ่ะนั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ อยากที่จะทำบุญแบบเหมือนเอา ทำอาหารไปถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าเหมือนตามชาวพุทธเนาะอุทิศส่วนกุศลให้กับนกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ทำบุญเหมือนเรียกขวัญเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่ง ยังไงอะเราก็ หลังจากเราทำบุญเสร็จอะก็ไม่สบายจริงๆนะ แบบเหมือนเราก็ไม่สบายแต่จริงๆอะเวลาที่เราออกไปทำงานอะไรเงี้ย งานเรามันก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง มันก็จะทำให้เราไม่หลังจากแบบพอทำงานเสร็จก็จะไม่ค่อยสบายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เป็นประมาณนั้น
โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาทำน้ำปรุงของตัวหม่าล่านะคะ ก็คือ ใส่ อันนี้นะคะ ซอสหม่าล่าเข้าไปเลย หนึ่ง สอง แล้วก็อีกนิดนึง สองไปอีกนิดนึง แล้วก็อันนี้นะคะ ซอสผงกะหรี่ที่เราซื้อมาเนาะ เป็นผงนะคะ ช้อนก็อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะใส่นมเข้าไป นมประมาณ3ช้อนโต๊ะได้ค่ะ แล้วก็คนนะคะให้เข้ากัน ถึงตรงนี้เราก็ ชิมดูนะคะว่าแบบ ขาดเหลือรสชาติอะไรไหม ต้องเติมอะไรเพิ่มนะคะ แต่กูรู้สึกว่าน้ำซอสมันยังน้อยไปเนาะ แต่แบบเดี๋ยวใส่ไข่อีกฟองหนึ่ง โคตรเข้ากันเลยอ่ะ อร่อยมาก ต้องคิดว่าต้องใช้น้ำอะเต็มทั้งถ้วยนี้นะ กูจะใส่หม่าล่าเพิ่ม ผงกะหรี่เพิ่ม แล้วก็นมเพิ่มนะคะ น้ำประมาณนี้แหละทุกคน เยอะไปปะ ไม่หรอกเนอะ ก็ทำเยอะไงมั้ง แต่ซอสมันอร่อยนี่นา อร่อยมากอะ คือไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะทุกคน คือว่ากูว่ามันพอดีแหละ แล้วก็อย่าลืม ต้องตีไข่ไว้ด้วยนะคะ ไข่ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยสดเลย สงสัยต้องกลับไปใช้ยี่ห้อเดิม ตีไข่ประมาณนึงเนาะ แล้วก็เทซอสของเราเข้าไปเลย ประมาณนี้ ก็จะใส่เกลือ เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่า ยุบตัวเร็วนะคะ ขึ้น แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยด้วยนะ อาจจะน้อยไป ขอใส่นิดนึง เกลืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้กูใช้เป็นเกลือชมพูนะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป ก็เหลือเอาไว้โรยหน้าด้วยนะคะ ประมาณนี้ หอมเริ่มใส่ประมาณนึง ก็จะใส่น้ำแสนอร่อยของเราไปเลย น่ากินมาก ดูดี โอเค ต้องอะไรรอไหม ไม่ต้องเนาะ แล้วก็ตักใส่กล่องเลย ตักไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเช็ด
และนี่ก็คือหน้าตาปิ่นโตวันนี้นะคะ ที่เราจะเอาไปถวายพระแล้วก็ช่อดอกไม้ที่ทำเองนะ เก็บจากสวนหน้าบ้านค่ะ
เรนโดสังลปาเรนโดนาโส ยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะภิวาทนา
อ๋อนี่ไง เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจนะคะในการทำบุญถวายสังฆทานเนาะ อันนี้กูก็พาทุกคนนะคะมากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นด้วยกัน เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าคุ้มไหม แล้วก็จะมีอะไรให้เราทานบ้างค่ะ วันที่ไปนะคะ กู๊ดกินเป็นบุฟเฟ่799บวกบวกนะคะ เน็ตแล้วเนี่ยก็คือ 940 บาทนะ อันนี้จะเหมือนเป็นแบบโรฟิลาเดลเฟียนะคะ อร่อยมาก คืออร่อยจนตาเหลือกอะ
นี่ นี่
คือเมนูกุ้งชีสลาวาอันเนี้ยต้องกินตอนที่แบบชีสมันกรอบๆอ่ะก็คือแบบสุกมากๆอะไรเงี้ยคืออร่อยมากแล้วก็คือแบบเขาแกะกุ้งมาแบบว่าไม่มีหางเลยอ่ะก็คือกินทั้งคำฟินสุดๆ
เอาแล้วเอา หนูจะอะไรหนูสั่งได้เลย อ๋อ ที่สั่งหอยนางรมไป
อันนี้จะเป็นซูชิที่เราสั่งรวมๆกันมานะคะ อยู่ในจานเดียว ซูชิคำที่กูดกำลังจะคีบขึ้นมานะคะทุกคน มันก็คือท้องปลาแซลมอนนะคะ เป็นส่วนที่ love ที่สุด เป็นส่วนที่ไขมันเยอะที่สุด อร่อยชิ้นใหญ่ ข้าวก็อร่อยไม่ได้ให้มาเยอะนะคะ ที่กินตามไปก็คือเป็นตัวหนวดปลาหมึกวาซาบิค่ะ เป็นแบบแก้เลี่ยนนะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันยาวๆนะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยมีกินอะไรไปบ้างค่ะ
เสร็จละ อร่อย อร่อย อันนี้เริ่ม